ท่านผู้ชมไปดูที่ท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ตอนนี้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะคะในการขอเปลี่ยนแปลงรายละเอียดค่ะในรายงานการประเมินผลกระทบสำนักงานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติโครงการท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 เพื่อเป็นการรองรับการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังที่อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ นายสัญชัยชนะสงครามผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชลบุรีนะคะได้ประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นการขอเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1เพื่อเป็นการให้ข้อมูลกับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเกี่ยวกับรายละเอียดโครงการที่อาจจะเกิดขึ้นและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมรวมทั้งขอบเขตการศึกษาและการประเมินทางเลือกโครงการเพื่อที่จะนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากการรับฟังนั้นมาใช้ในการประกอบการศึกษาและจัดทำรายงานให้ครบถ้วนค่ะ โดยเรือเอกการเมนรุจิรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังท่านกล่าวนะคะว่าในการรับฟังความคิดเห็นครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องโครงการท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1ในส่วนของท่าเทียบเรือชุด B ที่จะหมดสัมปทานในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าดังนั้นทางท่าเรือจึงทำการศึกษาในเรื่องของแผนธุรกิจค่ะว่าจะมีรูปแบบอย่างไรต่อไปซึ่งถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนอาจจะทำให้รูปแบบธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ตรงกับ EIA ดังนั้นก็เลยต้องมีการศึกษาถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอีกครั้งว่าจะดำเนินการปรับเปลี่ยนธุรกิจจะมีผลกระทบอย่างไรกับภาคเอกชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมบ้างค่ะ ส่วนสำหรับการดำเนินการนะคะในส่วนของท่าเทียบเรือชุด B ซึ่งมีท่าเทียบเรือ 5 ท่าที่กำลังจะหมดสัมปทานในเร็วๆนี้นะคะ ดังนั้นการท่าเรือก็ต้องเร่งแล้วล่ะค่ะในการทำการศึกษาแบบธุรกิจแต่ทีนี้ทางด้านกายภาพก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของท่าเรือแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของขนาดท่าและจำนวนท่าอาจจะลดลง ซึ่งกรณีนี้ก็อาจจะส่งผลดีต่อการประกอบธุรกิจและสร้างรายได้ต่อการท่าเรือเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งทางด้านนายรุ่งระวีโสดานาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก็บอกว่าการที่ท่าเรือแหลมฉบังมีโครงการที่จะปรับเปลี่ยนรายละเอียดท่าเทียบเรือชุด B โดยการขยายพื้นที่หลังท่าเทียบเรือให้มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นเพื่อให้สามารถรองรับตู้สินค้าที่เพิ่มมากขึ้น กรณีนี้จะสามารถรองรับเรือสินค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้ แต่ทีนี้พวกชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของการจราจรบนฝั่งนอกจากนี้ยังมีความกังวลในเรื่องของผลกระทบเนื่องจากว่าพอท่าเรือมีขนาดใหญ่ขึ้นมีขนาดที่ยาวขึ้นผลกระทบก็อาจจะเพิ่มขึ้นตามมาด้วยไม่ว่าจะเป็นในด้านของสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นด้านเสียงนะคะแล้วก็คุณภาพน้ำเสียจากเรือสินค้า ดังนั้นเนี่ยหากท่าเรือแหลมฉบังจะดำเนินการพัฒนาต่อ ก็ขอให้ดูแลในด้านนี้ให้ดีขึ้น แล้วก็เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนที่อยู่โดยรอบของการเจริญเติบโตในครั้งนี้ค่ะ
เยอะขึ้น แต่ก็มีข้อห่วงกังวลคือตอนนี้ก็มันก็จะตามมาเนาะเพราะว่าจากเราเคยเล็กๆมาแล้วก็ตอนนี้มาใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นผลกระทบก็จะตามมามากขึ้นจากสิ่งแวดล้อม
เช่นอะไรบ้างครับพี่ที่
ก็สิ่งแวดล้อมก็จะมีพวกน้ำเสียเพิ่มขึ้นจากเรือใหญ่ๆแล้วเขาจะไปดูดทิ้งจะไปทำทิ้งอะไรที่ไหนพวกเสียงเนี่ยจากเคยที่เล็กๆมันก็จะไม่ดังเท่าไหร่แต่เนี้ยมันก็จะมาเยอะกว่าที่เรานะครับตอนนี้
อยากเขา ดูแลช่วยเหลือประชาชนยังไงเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ต้องให้เขาดูแลทำ EHA ที่ดูแลชาวบ้านดูแลประชาชนให้ดีๆให้ดีขึ้นจากความขยาย ความเติบโตจากทางท่าเรือนะครับ